ศิวนันท์มีดหมอสวัสดีค่ะค่ะ วันนี้ เราก็พบกันอีกตามเคยนะคะค่ะ วันนี้ จะมารีวิวมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชมความสวยงามของ มีดกันค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้นะคะ เป็นมีดยุคต้นค่ะ ค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ เรามารับชมใบมีดกันนะคะ เป็นเหล็กเก่าโบราณโบราณนะคะ สวยงามค่ะ ค่ะ ลายน่องสิงนะคะ ท่านไหนที่มองหาอยู่ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ ค่ะศิวนันท์มีดหมอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สนใจติดต่อ 0631394897 นะคะ ค่ะศิวนันท์มีดหมอขอบพระคุณค่ะ